เออไปไหนวะ
เล่นละลีด
ลันลีดมัน กากเกิน โนฮีเต็มไปหมดเลยสัตว์ยังไม่แก้เลยจนวันนี้
นี่คนนี้
รอสัปดาห์หนึ่งมั้ง
อีลีท
เขาบอกว่ามันบักยิงแม่นเนี่ย
อีลีซาเวตวอล์ก
บักยิงแม่น
วอล์ก
แต่เซกชันมันก็ยิงแม่นเฮียเลยนะสัตว์นี้
แบบนี้แบบนี้คุณไก่มั่นใจปะ
เออไม่แน่ใจครับ ผมไม่เคยแม่แน่ใจในการเล่นทุกครั้ง
แมทแมทมหาชน
ยกเว้นยกเว้นผมรู้ว่าอีกฝ่ายมันคือใครจริงๆ
จะ
ผมถึงจะแน่ใจ
มันคือจ่าทัพยังไงล่ะ
จะมั่นใจว่าชนะ
คือ คือเราตอบไม่ได้คุณว่า เราตอบไม่ได้ว่า อีกฝ่ายเราจะชัวร์หรือเปล่า เพราะว่ามันมี factor หลายอย่างมาเกี่ยว ว่าเป็น อาร์ เอ็น จี
ผมไปอนาคตละเขาจะเล่นฟอร์ซิม
อะไรเออ มาดิฟอชิมอยากลองเหมือนกัน
นี่ผมไม่เคยเจอคนเล่นฟอร์ชิปเลย
เสร็จแล้วด้วย
พอชิมกับคอมมานโดนี่พอๆกันนะคุณใครใครตีผมก่อน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อฟอฟอชิมกินขาดกว่าคุณเรื่อง ดี พี เอส ใช้ง่ายกว่าด้วย Easy to use คอมมานโดที่แทบต้องสวนตูดกันด้วยซ้ำ
เออหมุนนิดเดียว
ไม่ใช่
คือคือคือถ้ามันไม่มี first strike มันมัน damage มันเบามาก
ดูดูมีดีเลย
พิมพ์จึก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 
ไอ้ยเวลาผมเจอคนพิมพ์นี้ผมพิมพ์หนีมาอะไรไปตลอดเลยนะ
หนีมา
อย่าดีวะ อย่า bad manner
หนีเข้ามาอะไรประมาณนี้
ได้ที่ตลาด
หาเรื่องโดนต่อย
ไม่คนต้องเข้าบ้านแล้วผิวางกระสอบทรายเป็นตัว easy
อารมณ์เหมือนเล่น Warcraft นั้น เป็นบัคแฮฟฟัน
เล่นวอลคราฟอะเล่นมนุษย์ไว้แล้วก็ไป
จริงๆนะฝั่งเนี้ยเนี่ยแม่งโดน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 ยันมาง่ายกว่า
อืม
ไม่ใช่คุณจริง
<laughs> ไม่ค่อยชอบ
คุณกีตาร์ครับ
อืม
ปกติเวลาคุณเล่นกีตาร์คุณเล่นบิวอะไรอะช็อคเหรอคอน
เวลาคุณเล่น
เออ
ช็อคเหรอ
กีตาร์คุณก็ต้องใช้นิ้วเนี่ย
แพนเนล กีตาร์เล่นแพนเนล
บรรจงพรมลงไป
ไอเล่นโซเวียตอะ
อ๋อถ้าผมจะโอเวอร์ผมจะเล่นอะไรนะ
พีนอล
ใช่ใช่เล่นพีนอลไม่ก็เอ้ยแต่พีนอลผมไม่ค่อย มันไม่ค่อยเก่งอ่ะผมก็เลย
ล่าสุดเจอผมพี่น้อง เค บี ดี ไหมเหรอ
ผมลองไปเล่นนั่นเนี่ยออโต้แมทผมแพ้อ่ะ มันแพ้รถถังอ่ะ
ใช่มันแพ้รถถัง
เออใช่ใช่ประมาณ
มันแพ้รถถังเกินอ่ะ
มีช่วงหนึ่งที่ผมกดคุณด้วยรถถังอ่ะใช่ไหมไล่ไล่อยู่
ใช่สู้รถถังไม่ได้เลย แพ้แบบรถถังแบบสุดๆอ่ะ ผมก็เลยเปลี่ยนไปนี่มีมีวิวหนึ่งเป็นอะไรนะเล่นคอนสกิปสี่คนแล้วออกแม็กซิมสแปมแล้วก็รอไอเอสสอง
อ๋อ
เสียเวลาเอาว่างั้นอ่ะ
สี่คนว่ะ
ใช่สี่คน
ไอผมเล่นพีนออ่ะต้นเกมแม่งโคตรดุเลยปืนไฟแม่งเผายาวๆเลยอ่ะเถื่อนชิบหาย
พี่พี่นอกโยนทิ้งถังขยะเลยตกกระจอก
จริงพีเนลมันคือแบบมันต้องกำจัดคนจริงๆ
มัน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 ไม่คุ้มอ่ะมันออกบ้านแรกอ่ะมันไม่ได้ปืน support กันอ่ะ
นั่นแหละบ้านแรกมันเสียอย่างเดียวคือไม่ต้องถ้าจะเล่นคือต้องตัดสินใจเล่น
ไม่มี support กัน
มันยึดจุด
sniper หรือเล่นอะไร
แล้วจะสู้ยังไงอ่ะ
เงียบจิบ
เออ
งง
มันทำอะไรของมันวะ
ทำไมคุณไก่ทำมุมมองเงี้ย
ก็กูชอบจบไหม
คือทุกคนมีข้อเหมือนกันแต่ว่า
มึงมึงมึงเล่นไปเว้ยถ้ามึงชอบอะไรมึงเล่นไป ง่ายไหม คือมุมมองเนี่ยมันทำให้เราเวลาเราเข้ากำบังอะเราลากลากดันขึ้นหน้าไป
อ่า
ถ้าเป็นมุมมอง
เนี่ยเหมือน
เพราะมันมุมมองมุมมองหนึ่งอะมันเวลาเราได้มันต้องลากเข้าตัว แล้วบางทีลากเข้าตัวมันไม่เข้ากำบังไง
อ๋อเอาหน้าเอาศัตรูหันหน้าข้ามหน้าเรา
เออ
เข้าใจละ
นี่นี่คือเหตุผลเว้ยว่าทำไมถึงเล่นมุมมองนี้
ถึงไม่กล้องแบบนี้
คือมันไม่ใช่มุมมองที่แย่เว้ยเอา
อยากลอง
ที่ศัตรูมันทำอะไรทำไม
จริงๆ ใช่งงไงคือตอนนี้กูก็งงอยู่ออกมาแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ มันเอ๋อเหรอ
อ๋อมันมันมันบรอบมา
ต้องอะไรอ่ะ
มันบรอบมาโอเค
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
บล็อก
กูกูก็โอเค
อเลอร์ บล็อก
ไม่เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกแมสเซา
รอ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  รอรอรอ
เออแล้วนี่
ไปวิ่งชาร์จมา ออบ
นี่เดี๋ยวไอ้เหี้ยเล่นเล่นเล่นแต่ดิกูก็เล่นเพื่อน
เออ
เรารู้ผลคนชนะแล้วล่ะ
เอาว่าเอาว่าเอาว่าเอา
อ้าวอีลิทูเอออีลิท
อาร์เมอร์
ใช่อีลิทมา
อยากได้ลีดเมอร์นะอาร์เมอร์น่าจะ
เดี๋ยวบอมจริงเหรอ
กูเข้าบ้านอะเพื่อนมีปัญหาไหม
ผมไม่เห็นมันมีอะไรที่มันหนึ่งหนึ่งเหมาะเลยยกเว้นกระสุนเฮดดี
อ่ะกูยื้อกูยื้อกูยื้อ
สองหนึ่งคูคูเวลอัปเกรด
ที่มุมมองเปลี่ยนนี่เหมือนแบบคนละแมปเลยอ่ะเหมือนทุกอย่างใหม่ขึ้น
ก็ใช่
โอ้ย
กลัวอะไร
ทำให้เกมดูน่าโมหัวขึ้นเออ
ไม่ไม่เท่ากล้อง
กูกูยื้อน้ำมันกับมึงอะจบไอ้เหี้ยมึงทำอะไรได้
ไม่น้ำมัน
กูก็ยื้อ
ไปมามันเอากระสุนแทนนะคุณ
ก็เอาดิเอาก็เอาไป
ดีเรา
ไปไป
มันไม่บุกเลยเหรอเห็นบุกแค่รอบเดียวบ๊อบไพโอเนียสองกองมา
ไม่มันบุกไม่ได้
ขวานี่โล่งเลยนะ
แต่จะก็
ผมว่าเขารีบออกบ้านแรกแน่เลย ไม่ก็บ้านสามไม่บ้านสอง
ซัปเปอร์อ๋อจระเข้อี
ไปพิมพ์ด้วย มันก็ไม่เอาน้ำมันด้วย
เออไม่เอาก็เอาไม่เอาก็ก็ดีใจ กูก็ไป
เขามาไล่แล้ว
กูก็อยู่อย่างเงี้ย แต่ตายวนเวียนเพื่อน
ไปทางละ
เออไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา ไม่ต้องกลัว ของพวกนี้ไม่ของพวกนี้แมนพาวไม่บีดมาเอาได้ทุกเมื่อ
ต้องกด H ฮิวนะถึงจะ ฮิวทั่วถึง
ก็ฮิวไวอยู่นะเอาจริงๆมันไม่ฮิวแย่
ไม่แย่
ไว้ไว้แรงเลย
ฮิวนาน
มันถูกด้วยมันถูกด้วย
ใช่ไม่ไม่ต้องนี่ไง ดูดิมันจะดูป่ะ
แต่ว่าโกงไหมถ้าเกิดบ้านพยาบาลเวอร์เบอร์มันฮิวแบบรัน
ว่าขยับ ว่าขยับ ไม่ขยับ อุ้ย
อุ้ยเจ็บ
เจ็บนะ
แตกนะ
ลองเสี่ยงดูตับตับตับแตกแตกแตกไม่แตก
เอ็น เอ็น เดี๋ยวอีจีมันปิดก็ได้นี่
นี่คุณไก่เล่นหนึ่งหนึ่ง auto เหรอ
ครับครับหนึ่งหนึ่ง auto อยู่
อืม
ผมเล่นโอพี
ว้าย
อ่า
ว้าวสวย
คุณ
easy as fuck
คืออะไรเนี่ยอันนี้พยาบาลเหรอตัวใหม่เหรอ
เขาพยาบาล
วิลลี่เมดิกสควอตเนี่ยคุณ
คุณเอมูฟดิเอ็มจีอ่ะมันแคปน้ำมันอยู่คุณ
รู้คุณผมเอ็มมูฟอยู่ใจเย็นๆ
ตัวโฮลิกาเนต
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้
โอ้ย
โอ
โห อื้
ย
อหน้าสั่นอ่ะโดนดอกนี้
ขี้
พิมพ์
เข้าไป
ขี้แตกขี้แตก
พีจีจีรอ
เป็นผมเป็นผมออกแล้วต้นเกมโดนขนาดเนี้ย
เออเป็นผมก็ออกเหมือนกัน
ขี้แตกขี้แตก ของกูไอ้สัส
ไม่ตั้งให้มันฮิว auto ไปเลยอะคุณ
เออมันมันมันจะอยู่กับพื้นไงเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวมันจะอยู่กับพื้น
ไปแล้ว หน้าสั่นนะโดนดอกนั้นเข้าไปอ่ะ
สะบัดอะ <laughs> ตัวลอย
เออบรัมวิ่งชาร์จด้วยความมั่นเอาอยู่เอาอยู่
คือไม่ใช่ว่ามันไม่รู้นะว่าผมอัพระเบิดแล้วมันรู้นะว่าผมอัพระเบิดแล้ว
เล่นคว้างระเบิดใส่ใส่บ้านแล้วแม่งไม่ยอมขยับ
แต่ประเด็นคือทำไมยังเล่นอย่างนี้ โคตรมั่นอะเอาจริงๆวิ่งมา
ไม่ไม่มันเสียสองสองหนึ่งด้วยนะสองสองหนึ่งมันตั้งมันมันมันบาดเจ็บมันถึงซ่อมเลยนะ
ไม่มัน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 ไม่มันไม่เห็นคุณว่าผมปาระเบิดโหแล้วปาระเบิดอัดเลย
สองสองหนึ่งอะนะ
เออปาระเบิดอัดแล้วมันก็เลยวิ่งหนีไปคุณแล้วผมไอตัวอยู่ดีที่อยู่เนี่ยผมวิ่งมาอยู่ดี
แต่แม่งตายโคตรอะไรเลย
เออก็เลยตายคานู่น
สองสองหนึ่งมันบางงั้นเลยเหรอ
บะโอ้โหมันไม่มันโดนโดนโดนไซโดน
ไม่ได้อัพนี่คุณ
อ๋อ
ไลท์อาร์มผมมันก็ไม่เข็ดนะ
ไม่ไม่
ยังอาบอีกยังคันคันเดิมแบบว่าเฮ้ยมันไม่อัพปืนเนี่ยนะแล้วมาบวกอะนะเป็น
ไปคันใหม่
เออ
ผมผมจะไม่มาบวกก่อนนะเพราะว่าตัวรถมันบางมากนะ
ใช่
ราคาก็ไม่มี
เอ้ยอะไรวะน่ะ ซ้าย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 
เออลาเคสลาเคสแล้วเก็บแตกแตกก่อนทำระเบิดก่อนได้อีกนัดได้อีกนัดได้อีกนัดเออนั่นแหละ
ระเบิด
ตายไม่ยอมมั้ง
ล้อนะล้อนะบอกโอ้โหบ๊อบสตัมไมโอมาเลยว่ะ เวลาเคสลาเคส
บ๊อบมาแคปด้วยนะ
นะแล้วไป
แหลก
ไม่ไม่ไม่
มึงก็
เอาให้การไฟพาวเวอร์
มึงก็
บิกเกอร์มีบิกเกอร์อยู่มีบิกเกอร์อยู่ไม่ต้องกลัว
วิ่งขึ้นมาก่อน
เจอไม่วิ่ง
ถอยกลับบ้านก่อนไหม
มันเห็นแล้วลาเคสอะไล่ลาเคสไปยัง
ไล่ไปแล้ว
เออ
ดีทีเลยดีกว่าครับไอ้กองที่เหลือสามคนสองคนนะรีบกลับบ้านแล้วมาเติมคนแล้วก็มาไล่มัน ไล่ไล่ไล่เน้นเน้นเน้นไล่โวครับ ไอ้สตัมสตัมทำอะไรมากไม่ได้ครับ
วิ่งหนีโดนสตัมประกบแล้ว
เออ ถอยยาวถอยยาว โอ้ย
ครับเช็คผมบอกแล้วถอยถอย
ไม่น่าทัน
smoke ก่อน smoke ก่อน smoke ได้ smoke ได้ ถอยเลยถอยเลยโฮไฟไว้
เฮ้ยทัน โฮลี่
ติด
เออโฮไฟไว้โฮไฟเออ
กลับหมุนว่ะฝั่งนู้นน่ะ
เออโอ้ยยิงทะลุควันด้วย
บ๊อบเลยบ๊อบเลย section เป็นกองเดียวไปเลยแก๊งแก๊งเดียวอ่ะหมายเลขหนึ่งไปเลยจะได้ง่าย
ฮิวก่อนฮิวก่อน
จีมารออะไรอยู่
จี จี เลยไอ้เหี้ย
ยอม
มันกดออกไปเลย ร้อน ร้อนมาก
มีหวานมันก็ยิงด้วย
<laughs> ร้อนมาก เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ร้อน
เฮ้ยนั่นมันคันที่สามปะ
คันที่สามใช่ คันที่สาม ร้อน ร้อนมากแบบ พี ซี ควรจะแตก <laughs> เล่นไหมคุณไก่
เดี๋ยวจะพอแล้วคุณนี่ตา
เสียใจ กีตาร์เล่นไหมสักตา
เออไม่ครับผมจะนอนแล้ว
โอ้ นอนไวเสียใจว่ะ
คุณมาดึกเกิน
ไม่ มันเกินใช่
คุณมาจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยคุณ
ทั้งวันทั้งวันคุณไม่มาเลย
เล่น
เห็นเห็นเป็นทาคอฟอยู่
เล่นนั่นอยู่เล่น
แต่คุณไม่ได้มาตอนนี้ตอนที่อะไร Discord เล่าร้อน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ่อ Discord ลุกเป็นไฟเพราะเขาหัวร้อนกับผู้เล่นใหม่ในแข่ง
ตอนนั้นกูนอนอยู่
เล่าร้อนมากแบบ อ่า
เชี่ยแบบร้อนอ่ะอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยแบบคนตายอ่ะ
คุณไคเซอร์
<laughs> ไม่
ไม่แล้วก็แล้วก็เพิ่มความร้อนโดยในแชทอีกเขาบอกว่าอะไรนะเยอรมันโดน
ได้
nerf หนัก
ไอไอคนเดิมใช่ไหม
ไอ้ลองเมลที่อะไรชื่อแคทอะไร
เออแต่แต่แต่ผมท้าผมท้าไอคนนั้นมาหลายรอบแล้วคุณเขาไม่ยอมท้าผมไม่ยอมผมบอกหนึ่งหนึ่งเธอเปิดโลก
หนึ่งหนึ่งไหมครับ
เขาบอกว่าเยอรมันนะไม่ค่อยเก่ง
เขาแล้วแล้วเขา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 ก็เลยบอกเขาก็เลยบอกว่าเออผมแค่แสดงความคิดเห็นนะผมก็เลยบอก
ประมาณนั้น
เออนั่นแหละหนึ่งหนึ่งอะเปิดโลกคุณ
เอ่อ